ค่ะแล้วตอนนี้ผักกาดนะคะก็อยู่บนเรือท้องแบนนะคะที่ทางกองทัพเรือได้ส่งมอบให้กับจังหวัดปราจีนบุรีเพื่อเข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่หมู่บ้านหัวสแกตำบลบางยางอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีค่ะหลังจากที่ได้ลงมาบนเรือแล้วนะคะก็รู้สึกว่าเรือท้องแบนของทางกองทัพเรือเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์กับประชาชนพื้นที่หมู่บ้านหัวสแกมากๆนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้ค่ะถนนเส้นหลักที่ชาวบ้านใช้สัญจรเข้าออกนะคะถูกตัดขาดจาก น้ำท่วมในครั้งนี้ค่ะเนื่องจากว่าน้ำจากในแม่น้ำเนี่ยค่ะเอ่อล้นปิดทางเข้าออกหมู่บ้านนะคะซึ่งด้านหลังนี้นะคะที่ทุกท่านอาจจะเห็นเหมือนเป็นแม่น้ำหรือว่าทะเลสาบนะคะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้จะเป็นในส่วนของทุ่งนาค่ะที่ถูกน้ำเอ่อล้นมาจากแม่น้ำเช่นเดียวกันทำให้ท่วมในพื้นที่นี้ทั้งหมดนะคะส่วนในเรือท้องแบนนี้ค่ะชาวบ้านได้ใช้สัญจรนะคะเข้าออกระหว่างช่วงเวลาทำงานค่ะจะมีชาวบ้านในหมู่บ้านที่ต้องออกไปทำงานในนอกพื้นที่นะคะทำให้จะต้องใช้เรือเนี่ยค่ะสัญจรแทนรถก่อนตอนนี้เนื่องจากน้ำท่วมค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามความรู้สึกนะคะของประชาชนหลังจากที่ได้รับเรือท้องแบนนะคะว่ารู้สึกอย่างไรและมีประโยชน์อย่างไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อสมบูรณ์เสาวคนครับ
ค่ะพี่สมบูรณ์อันนี้เป็นลูกบ้านบ้านหมู่ที่2บ้านหัวสแกนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ได้ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราอยู่บนเรือที่ทางกองทัพเรือได้มอบให้กับหมู่บ้านหัวสแกนะคะเพื่อใช้สัญจรในยามเกิดอุทกภัยนะคะก็คือหลังจากที่พี่ใช้เรือนี้แล้วเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรบ้างนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างคะ
ครับ ก็เอาไปขนคนข้ามไปทำงานมั่งอะไรเนี่ยครับ แล้วก็ ขนของเพราะถนนมันขาดอยู่ตรงที่ตรงนี้ครับ
ตรงช่วงที่ใช้เรือก็คือเป็นถนนที่ขาดมาก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนี้ก็ใช้ช่วยเหลือชาวบ้านสัญจรไปทำงานในช่วงเช้าช่วงเย็นประมาณนี้
ครับ อ่า
ใช่ค่ะแล้ว
ใครใครจะไปใครจะมาก็ <laughs> ต้องใช้เรือใช้ไอ้นี่กันเพราะรถใช้ไม่ได้แล้ว
ค่ะแล้วสำหรับเรือเนี่ย ใช้สะดวกดีไหมคะ
ดีครับเพราะว่าเรือท้องแบนนี้ไม่โค้ง <laughs> ไม่นี่มันฟ้างดี
ไม่โค้ง
เบา สบาย
ค่ะแล้วก็เนื่องจากว่าน้ำช่วงนี้ค่อนข้างเชี่ยวเลยเรือท้องแบนก็เลยมีประโยชน์
ครับ
ต่อชาวบ้านในชุมชนช่วงนี้มากๆเลยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะพระก็อยู่กับท่านผู้ใหญ่บ้านหัวสแกนนะคะผู้ใหญ่บุญล้อมสวคนสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะที่เรานัดกันมาลงพื้นที่นะคะเพื่อสำรวจประชาชนนะคะก็อยากจะสอบถามว่าในหมู่บ้านนี้ค่ะปกติแล้วจะมีประมาณกี่ครัวเรือนคะ
ค่ะ ในทั้งหม
ใช่ค่ะในหมู่บ้านนี้
ดเลยนะ 160กว่าหลังคาเรือนที่อยู่อาศัยจริงอะนะ
ได้
ค่ะแล้วก็ที่เดือดร้อนก็34หลังคาเรือนที่ประสบภัยน้ำท่วมแล้วก็ ทางเข้าออกไม่ได้สัญจรไปมาไม่ได้น้ำท่วมถนนขาด ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่คนที่นี่ค่ะเขาประกอบอาชีพอะไรกันคะ
ทำนาแล้วก็รับจ้างแล้วก็ทำงานโรงงานค่ะ
ค่ะแล้วผล ในช่วงน้ำท่วมครั้งนี้ค่ะได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างคะ
ก็ชาวบ้านก็ทางขาดก็
ระวัง
ออกมาซื้อของกินก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
ไม่ ได้ออกมา
ค่ะออกมา
ทำงานก็ไม่ได้
ทำงานก็ไม่ได้ต้องเอาแพไป ผูกไว้เงี้ยแล้วก็ค่ะ
ก็มีการสร้างแพไว้เพื่อ
ค่ะ
ข้าม
ค่ะ
น้ำชั่วคราวระหว่างที่ยังสัญจรไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วตอนนี้ค่ะที่ได้รับเรือท้องแบนนะคะที่ได้รับการสนับสนุนจากทางกองทัพเรือค่ะมีประโยชน์อย่างไรบ้างกับทางหมู่บ้านคะ
ค่ะจ้ะ ค่ะ ก็ได้ชาวบ้านก็ได้สัญจรไปมาสะดวกค่ะวิ่ง ขนของขนอะไร ก็สบายอ่ะสบายฝ่าจ้ะ
ก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะแล้ว
ค่ะสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ
ตอนนี้ค่ะที่เรากำลังจะลงพื้นที่ไปสำรวจค่ะเราจะไปที่ไหนอย่างไรบ้างคะ
ก็ไปพื้นที่หมู่2หมู่4หมู่1พื้นที่ใกล้เคียง แล้วก็เดี๋ยวนายอำเภอบ้านสร้างเขาจะลงมาแจกถุงยังชีพเอาเรือท้องแบนของกองทัพเรือ
ค่ะ
เพื่อไปแจกของไปแจกถุงยังชีพ ค่ะหมู่ใกล้เคียงด้วยค่ะ
ได้ค่ะก็ตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะมีท่านนายอำเภอด้วยนะคะมาร่วมแจกถุงยางชีพนะคะให้กับประชาชนในพื้นที่นะคะโดยใช้เรือท้องแบนของทางกองทัพเรือที่สนับสนุนให้จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะพระกาศก็อยู่กับท่านนายอำเภอบ้านสร้างนะคะ ท่านเกรียงไกรปัญญาพงศธรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่หมู่บ้านหัวสแกอำเภอบ้านสร้างค่ะ ก็เลยสอบถามว่าสถานการณ์ที่นี่ที่จังหวัดปราจีนบุรีบ้านสร้างนี้เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ครับสถานการณ์จากนี้ไปนะฮะที่อื่นเนี่ยจะเริ่มน้ำลงแล้วนะครับไปบ้านสร้างเป็นเขตลุ่มต่ำนะครับเป็นเขตลุ่มต่ำ ซึ่งน้ำจากเขาใหญ่
ค่ะ
ที่ผ่านแม่น้ำปราจีนขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หรือน้ำจาก นครนายกนะครับไหลเข้ามานะครับจุดนี้เป็นจุดที่รวมของสองแม่น้ำแล้วก็เป็นจุดที่ต่ำสุดของจังหวัดนะครับดังนั้นเนี่ยบ้านสร้างจะต้องมีปัญหาสถานการณ์การน้ำท่วมเนี่ย
ค่ะ
ยาวไปถึงกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับ
ก็ค่อนข้างยาวนานเลย
อันนี้ก็จะต้อง ขยาวนานเพราะว่าเป็นจุดที่น้ำมากองรวมกันในเขตลุ่มต่ำของบ้านสร้างครับ
ค่ะ แล้วชาวบ้านในอำเภอบ้านสร้างเนี่ยค่ะเขาประกอบอาชีพอะไรกันบ้างคะ
ครับส่วนมากก็เป็นทำประกอบอาชีพนะฮะเป็นการเกษตรคือทำนา
ค่ะ
นะครับส่วนหนึ่งทำนาอีกส่วนหนึ่งคือเลี้ยงปลา นะครับเลี้ยงปลาก็เลี้ยงกุ้งนะครับ
ค่ะ
ที่เลี้ยงปลานี่คือว่าส่วนมากจะทำในเขต ริมน้ำเป็นกระชังปลานะครับแล้วก็เลี้ยงกุ้งภายในแผ่นดินข้างในนะครับนอกเขตแม่น้ำนะครับแล้วก็ทุ่งนาที่ท่านทราบครับครับ
ค่ะ แล้วก็จากสถานการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้ค่ะ ชาวบ้านจะได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างคะ เกี่ยวกับอาชีพที่ชาวบ้านเขาประกอบอาชีพอยู่อะค่ะ
ส่วนมากเรื่องอาชีพเนี่ยนะฮะชาวบ้านเขาจะทราบนะครับเป็นวงจรของชีวิตเขาอยู่แล้ววิถีว่าวันนี้น้ำเยอะเขาควรเกี่ยวข้าวเมื่อไหร่เขาควรจับปลาเมื่อไหร่นะครับขณะนี้ที่มีปัญหานะครับ อาจจะพ้นเรื่องอาชีพแล้วล่ะครับจะเป็นเรื่องของความเป็นอยู่มากกว่าการเข้าออกการสัญจรนะครับการดำรงชีวิตเนี่ยนะครับอาจจะขลุกขลักนะครับบางหมู่บางกลุ่มบ้านเนี่ย ออกไปได้นะครับซึ่งเราก็ต้องเข้าไปเยี่ยมเอาของเข้าไปมอบให้นะครับเรื่องอาชีพจะมีผลไม่มากนักครับครับ
จะมีผลในเรื่องของการสัญจรมากกว่านะคะ
การสัญจรวิถีชีวิตมากกว่า
ได้ค่ะแล้วก็
ที่จะไม่ค่อยสะดวกในช่วงนี้ครับ
ค่ะ ตอนนี้ที่ได้รับเรือท้องแบนมาจากทางกองทัพเรือนะคะสามารถใช้ประโยชน์หรือว่าช่วยเหลือประชาชนได้ในทางไหนอย่างไรบ้างคะ
ครับสองส่วนครับของภาครัฐเนี่ยนะครับจะใช้ในการนะครับนำเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ ไปเยี่ยมชาวบ้านไปมอบให้ชาวบ้านหรือไปดูปัญหาของบ้านใดบ้านหนึ่งที่ ประสบปัญหาอะไรบางอย่างนะครับเด็กอาจจะมาเลี้ยงสือไม่ได้นะครับเราก็ต้องเข้าไปรับนะครับและจะเปิดโอกาสให้ชาวบ้านคือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยหากหมู่บ้านใดต้องการยืมเรือเราไปใช้นะครับเราก็ให้เขารับผิดชอบแล้วก็ยืมไปใช้ได้ในของชุมชนนะครับก็ใช้สองส่วนนะครับให้ชุมชนใช้กับภาครัฐใช้ในการปฏิบัติภารกิจของเราครับ
ก็ถือว่าเรือที่ทางกองทัพเรือนะคะ ได้จัดมอบให้กับอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีก็เป็นประโยชน์
ครับ
ทั้งในส่วนของภาครัฐ แล้วก็ในส่วนของประชาชนเองด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ได้ค่ะขอบคุณสำหรับข้อมูลค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะที่ทางท่านนายอำเภอบ้านสร้างนะคะ ท่านเกรียงไกรได้เข้าเยี่ยมเยียนประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมนะคะ แล้วก็ได้มีการมอบถุงยางชีพค่ะ แล้วก็เป็นส่วนของน้ำดื่ม แล้วก็หน้ากากอนามัยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเราได้มากับเรือโดยที่สนับสนุนโดยทางกองทัพเรือนะคะ เป็นเรือท้องแบนค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะที่ได้มาเยี่ยมเยียนชาวบ้านพบว่าก็มีหลายบ้านเลยใช่ไหมคะที่ได้รับผลกระทบค่ะ แล้วยังมีที่อื่นๆอีกไหมคะ
ครับมี มากกว่า 200 หลังคาเรือนนะครับที่ถูกตัดขาดนะครับ ออกไม่ได้นะครับส่วนใหญ่ก็ย้ำว่ามันเกิดจาก ความลำบากในการดำเนินชีวิตนะครับ เราก็พยายามจะเข้ามาดูแลเขาต้องขอบคุณกองทัพเรือนะฮะทำให้เรามีพาหนะในการเข้าถึงชาวบ้านได้ง่ายนะครับเพราะว่าทางบกเข้าไม่ได้ต้องเข้าทางเรือเท่านั้นนะครับก็ถือโอกาสนี้ครับขอบคุณกองทัพเรือครับที่มอบพาหนะที่สำคัญให้เราในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วในส่วนของทางเรือท้องแบนนะคะ ที่ทางกองทัพเรือได้นำมาสนับสนุนก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลืออย่างตรงจุดให้กับประชาชนนะคะ แล้วก็ภาครัฐที่จังหวัดปราจีนบุรีนี้ด้วยค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรายการทหารเรือเล่าข่าวเกาะติดสถานการณ์ที่บ้านหัวสแกตำบลบางยางอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีค่ะสำหรับการเกาะติดสถานการณ์ในครั้งหน้านะคะเราจะพาทุกท่านไปเกาะติดสถานการณ์ที่ไหนภารกิจอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ผักกาดแล้วก็ทีมงานต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ